กดชักโครกไม่ลง แพรรี่สนุกไหมคือคืนมากสนุกค่ะแต่ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเหนื่อย อืม ทั้งวันแล้วอะ ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะกดติดตาม creator ด้วยทุกคนเลยทุกคนต้องกดติดตาม creator นะคะ อันนี้คือช่องใหม่ของดิฉันเองแพรรี่ไพวันนะคะ กดติดตามเลยกดติดตาม creator นะคะเราจะอยู่ช่องนี้กันเออ Ford and Perry นะคะ ติดตามกันไปแพรรี่น่าอิ่มมากอิ่มบุญไงคะ อิ่มบุญ อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญอิ่มใจนะคะเออ อิ่มบุญและอิ่มใจนะจ๊ะ อืมสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านจ้าไป เออแม่ด่าวุ้นเส้นที่ยังด่าไปแล้ว ด่าไปแล้วค่ะวันนี้ด่าไปแล้วอีวุ้นเส้น <laughs> อีวุ้นเส้นมันไม่ตื่น เออ อ๋อยายไงยายผูกแขนให้นี่ คนอีสานไงเขาก็จะผูกเฮ้ยไม่ใช่อันนี้แม่แม่กับยายแหละ แม่ด้วยแม่แล้วก็ยายมีสองเส้นเนี่ยแม่กับยายเขาจะผูกแขนให้ไง เราก็ออกรถใหม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ผูกแขนให้แล้วนี่ยายก็ให้ ยายให้คืนมาแบงค์หนึ่งยายให้คืนมาแบงค์หนึ่ง ให้ตังยายฝากตังยายไว้ทำบุญเพราะยายบอกว่าเดี๋ยวกฐินจะทำบุญครั้งที่แล้วตอนงานบวชให้ไว้สามพันยายบอกว่ายังอยู่ เงินแพรรี่ยังอยู่ ยายก็จะไว้ทำบุญ ก็เลยฝากตัง ยายไว้อีกสามพันฝากทำบุญด้วย แล้วก็ยายว่าฝากทำบุญด้วยนะคะแล้วแต่ยายเลย จะไปทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่เลยก็ฝากฝากตังยายไว้อีกสามพันเป็นหกพันแล้ว <laughs> ไปยายให้คืนมาร้อยหนึ่งยายให้คืนมาร้อยหนึ่ง อืม ก็ให้ยาย ให้ยายขึ้นรถพายายขับรถ พายายขับรถรอบใช่พ่อปอดเหมือนพ่อเขาเลยเหมือนเป๊ะเลย หน้าเหมือนพ่อเขาหน้าพ่อเขาเป็นคนหน้ายาว หน้ายาวหน้าคมได้พ่อมาเต็มเต็ม ใช่ทยอยฝากไว้คุณ ยังแข็งแรงเป็นคนแบบยิ้มแย้ม คนโบราณนะถ้าแก่ไปเป็นแบบยายได้อะทุกคนจะดีนะอันนี้ไม่ได้แบบว่าอวยยายแฟนเขาแต่ว่า ยายเป็นคนแบบหน้าตาอิ่มเอิบมาก แล้วก็แบบเป็นคนแบบ ไม่เครียดอะสีหน้าแววตาเป็นคนแบบ เป็นคนแบบเป็นคนแก่ที่มีความสุขอะอยู่กับลูกกับหลานไปอะไรไปแล้วก็อันนึงวันนี้ถ่ายนะเดี๋ยวจะลงให้ดูรอบบ้านน่ะสะอาดมากไม่มีหญ้าเลย ยายแบบนั่งถอนหญ้าอะไรทุกวันใจดี ไม่เครียดสวดมนต์ทุกวันก่อนนอนสวดมนต์เป็นคนจิตใจดี มีความสุขใช่เป็นคนจิตใจดีมีความสุข นะเป็นคนจิตใจดีมีความสุข คือคนน่ะถ้ามันมีความทุกข์มันไม่สบายใจอ่ะมันสีหน้าแววตามันจะออก แต่ถ้าเราแบบเราอายุมากแล้วเราได้อยู่ท่ามกลางลูกหลานที่แบบ ดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีห่วงไม่มีกังวลไม่มีเรื่องอะไร อยู่ไปใช้ชีวิตไปอย่างยายอ่ะเขาคุ้มค่าแล้วอายุเขาว่าเขาเนี่ยเขาถือว่าเขาคุ้มค่าแล้วใช้ชีวิต เราก็แก่อย่างมีความสุขอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขไม่ต้องเครียดต้องอะไร แค่มีลูกหลานดูแลได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลานลูกเต้าดูแล ไม่มีเรื่องให้ต้องเครียดต้องทุกข์สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บออดออดแอดแอดถือว่าเป็นบุญแล้วคนแก่นะสุขภาพยังดีอะไรได้ กินกินอิ่มนอนอุ่น นะ นะกินได้นอนหลับพอแล้วคนแก่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะมีความสุขอุ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบยายดูแลคุณ ยายเขาเอ็นดูค่ะเขาก็เอ็นดูดิฉัน ยายเขาก็เอ็นดู ให้ยายขึ้นรถใหม่นั่งรถใหม่ชิวๆน่ารักมากทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะเออเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ ไป ขอจอขอใจขอจอขอใจ ไปเลยส่งดอกกุหลาบมาขอบคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณค่ะ ที่ถูกต้องคิดแบบนี้ ใช่ใช่ใช่ ที่ใส่เสื้อสีชมพู ขอจอเข้าใจนะคะทุกคนไป หนึ่งพันสามร้อย คนที่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ทุกคนต้องกดติดตาม Creator Live นะคะขอบคุณค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ช่องนี้อะไรช่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสุรินทร์นะคะพรุ่งนี้จะไปสุรินทร์ พรุ่งนี้จะไปสุรินทร์นะใครอยากแบบ ใครอยากให้ดิฉันไลฟ์ให้ดูนู่นดูนี่ก็กดติดตามไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไลฟ์ให้ดูที่สุรินทร์ ปราสาทตาเมืองธมนะคะเออมา เจอกันพรุ่งนี้เจอกันจ้ะ สุรินทร์จะไปเที่ยวหมู่บ้านช้างด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวดูเวลาก่อนว่ามัน เวลามันโอเคไหม ถ้าเวลาได้อะไรได้ก็ จะจะได้ไปหลายที่ นะคะถ้าเวลาไม่ได้ก็ ก็แล้วแต่เอาที่เวลามันได้เอาที่เวลามันได้ เอาที่เวลามันได้นะจ๊ะ เวลาได้ก็จะไปหลายที่นะ นอนแถวนี้แหละค่ะแถวบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ นอนบุรีรัมย์ค่ะนอนบุรีรัมย์ อยู่บรบนี่แหละอยู่บรบนี่แหละ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าสุรินทร์ซะหน่อย รถเราเองค่ะรถเราเองเที่ยวเอง ชิวชิว ชิวชิวรถเราเองขับเองเที่ยวเอง ไปไหนก็ได้เพราะว่ารถเราเอง ไปไหนก็ได้จ้ารถเราเองจ้า ฝนตกไหมไม่นะคะ ไม่นะคะวันนี้ไม่ตกเด้อ เดินทางปลอดภัยฟอร์ดเอาชุดไปคืนครูครับฟอร์ดเอาชุดไปคืนครู แล้วก็เมื่อกี้ดิฉันก็ฝากซื้อของซื้ออะไร เนี่ยมันโรงแรมนี้มันอยู่กับติดกับโรงเรียนประโคนชัยนี่เอง เอาชุดไปคงไปคืนแล้วก็ อืมนั่นแหละ ยืมชุดเข้าไปแสดงไงใส่ไปแสดงไง อืม เดินทางปลอดภัย ดีนะอบอุ่นดีครอบครัวแฟนเขาก็เอ็นดูดิฉัน เขาก็เอ็นดูดิฉันอะไรดีนู่นนี่นั่นนะครอบครัวแฟนน่ะ เขาทำขนมจีนไว้รอกินขนมขนมจีนเขาอร่อยนะ ไม่ได้อวยนะแต่ขนมจีนอร่อย แต่เราอะกินมาตลอดทางแล้วไง กินนู่นกินนี่ก็เลยไม่ค่อยหิว อืมกินมาตลอดทาง กินกันมาตลอดทั้งทางเที่ยวให้สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วแม่ก็จะให้เอาข้าวไปอีก <laughs> คน คนต่างจังหวัดอะเนาะ คนต่างจังหวัดอะเนาะเขาจะให้เอาข้าวสารมา <laughs> ฟอร์ดก็บอกเอาไว้ไม่ได้แม่มันเต็มแล้ว อืมไปไปค่ะไปพรุ่งนี้เดี๋ยวฟอร์ดไปด้วย อืม ครอบครัวน่ารักเที่ยวสนุก เที่ยวไหน ยายบอกมาหายายบ่อยๆเดี๋ยวจะมาอีกค่ะ ต้องมาอีกอยู่แล้วต้องมาบ่อยๆอยู่แล้วสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะคะ สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะ แม่มีการสั่งน้องห้ามนอกใจน่ารักมากคนนั้นเป็นแม่น้องกีตาร์นะคะคนนั้นน่ะ แต่ฟอร์ดเขาเรียกแม่หมดแหละเพราะว่าตอนฟอร์ดเด็กอ่ะก็คือเหมือนป้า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 น้านา ทั้งพี่สาวแม่น้องสาวแม่เขาช่วยกันดูฟอร์ดมาไงเขาเป็นแบบครอบครัวใหญ่อะเนาะ จะมีช่วงหนึ่งตอนที่ฟอร์ดเด็กอะฟอร์ดเขาไม่ได้เขาไม่ได้โตมากับแม่แท้ๆเขาแม่เขาเหมือน feel แบบไปทำงานอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็น feel เด็กต่างจังหวัดนะก็ป้าเลี้ยงยายเลี้ยงอะไรมันจะ feel ประมาณเนี้ยเขาก็เลยเรียกเรียก พี่น้องแม่ทุกคนว่าแม่หมด เขาจะมีแม่แม่ของเขาหลายคนสองสามคน feel ต่างจังหวัดอ่ะอืมเขาก็เรียกกัน เรียกกันแม่เมื่ออะไรนู่นนี่นั่นไป อืม อืมมากี่ครั้งก็อบอุ่น ใช่เด็กต่างจังหวัดเรียกแบบนั้นลงบ้านเขาก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยนะ บ้านประกรณ์ศรีอ่ะอยู่ตรงข้ามข้ามข้ามถนนไปก็เป็น โรงเรียน พี่รักสวัสดีค่ะพี่รักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ ใดๆขอเลยคือกดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไม่เที่ยวแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวพักแล้วค่ะเดี๋ยวก็นอน ยังอยู่บุรีรัมย์จ้าอยู่บุรีรัมย์จ้า เออติดตาม Creator Live ไว้ก่อนเลยปะ นะคะอืม จากป้าแม่บ้านอะไร อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน ก็ดีนะดีนะทุกคนการที่เรามีการที่เรามีแฟนแล้วก็ครอบครัวแฟนเราเขาเอ็นดูเรารักใคร่เรา เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะเพราะว่าการอย่าบอกว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนไม่จริงหรอกค่ะความรักเป็นเรื่องของคนหลายคน นะถ้าเรา เรารักใครอะไรใครแล้วทั้งครอบครัวเราครอบครัวแฟนเราเขาเอ็นดูรักใคร่เราทั้งสองคนน่ะ มันก็เหมือนเป็นการช่วย support นะมันก็เหมือนเป็นการช่วย support เป็นการช่วยแนะนำเป็นการช่วยให้กำลังใจเห็นไหมชีวิตสมมตินะสมมตินะนะอันนี้พูดแบบว่า เออถ้าเวลาเราคบหาใครอะไรใครแล้วทั้งครอบครัวฝั่งเราครอบครัวฝั่งแฟนเราเขาเอ็นดูเราอะไรเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจ เห็นไหมสบายใจเออแต่ถ้าเราไปเจอแบบมันมีนะหลายๆครอบครัวที่ชีวิตคู่ไปไม่รอดเพราะว่า เออ ญาติผู้ใหญ่ รังเกียจเดียดฉันใช่ไหมมันก็มันก็สุดท้ายต่อให้รักกันขนาดไหนก็คบกันไม่ได้ก็ดูดิดารา ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้เห็นไหมพอ ฝั่งแม่ไม่โอเคฝั่งพ่อไม่โอเคก็คบกันไม่ได้ ยาก คบกันไม่ได้ก็ยาก เขาไม่เขาไม่เอ็นดูรักใครหลายคู่ก็มีปัญหาแต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะบางคู่ถ้าเขารักกันจริงๆเขาก็เขาก็จะเลือกไปใช้ชีวิตของเขาเขาก็จะออกจากจากบ้านก็มีหลายๆคู่ต่อให้แบบ พ่อแม่ไม่เอาญาติผู้ใหญ่ไม่เอาแต่เขารักกันจริงๆเขาจะพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไป เขาก็จะไปไปอยู่ข้างนอกไปพิสูจน์กันอะไรกันเออช่วยกันจนผู้ใหญ่เขาเห็นว่าโอเคมันรักกันจริงอะไรจริงเขาถึงยอมยอมรับทีหลังแบบนี้ก็มี แบบนี้ก็มีนะมันก็แล้วแต่ แต่ดีที่สุดคือถ้าเรามีมีญาติผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายเราฝ่ายแฟนเราเอ็นดูเราอ่ะมันก็ มันก็จะดีมากเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาไม่รังเกียจเรายิ่งเป็น แอล จี บี ที ด้วยนะ ยิ่งเป็น แอล จี บี ที ด้วยยิ่งยาก ความรักชายหญิงว่ายากแล้วนะความรักที่เป็นแบบ แอล จี บี ที อ่ะยิ่งยากมากนะที่จะหาแบบ เข้าใจ แต่มันก็ขึ้นกับเหตุปัจจัยหลายอย่างนะแล้วถ้าเราไม่ได้มองแบบโลกสวยอ่ะมันก็ขึ้นกับเหตุกับปัจจัยหลายอย่าง นะเราก็ไม่ใช่คนเราไม่ใช่เป็นคนแบบไม่มีหัวนอนปลายเท้าใช่ปะล่ะเราก็เราก็เป็นคนที่มีคนรู้จักนะเราก็คบแล้วก็เปิดเผยนะเราก็ทำมีมีการมีงานทำมีอะไรทำ นะผู้ใหญ่เขาก็เห็นแหละว่าเออเราเราคบกับลูกเขาเราพาลูกเขาไปทางที่ดีทางที่ไม่ดี เขารู้เขาก็ดูไม่ใช่เขาไม่ดูนะญาติผู้ใหญ่บางทีเขาไม่พูดเฉยๆแต่เขาดูนะเขาก็รักลูกรักหลานเขาใช่ไหมเวลาลูกหลานเขาไปคบหากับใครเขาก็ต้องดูว่าเออคบกับคนนี้คนนี้เป็นยังไงเออคบแล้วพากันไปทำอะไร เออลูกหลานคบแล้วลูกหลานเขาดีขึ้นหรือลูกหลานเขาแย่ลงเขาก็ต้องดู เออถ้าลูกหลานเขาคบกับใครแล้ว ถ้าพาไปในทางที่ถูกที่ควรเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาแบบรังเกียจเดียดฉันใช่ไหมเออเขาไม่ต้องรังเกียจเดียดฉันคบหากันแล้วพากันไปทำสิ่งที่ดีๆไป ไปแบบไปแบบอะไรอะทำมาหากินช่วยกันทำมาหากินมีเงินมีอะไรใช่การวางตัวถูกต้องค่ะสิ่งที่สำคัญสุดคือการวางตัว เราก็ต้องรู้จักการวางตัวที่ดีแล้วก็ทำให้เห็นว่าเออ คบหากันเราไม่ใช่ว่าคบหากันเพื่อเรื่องอย่างว่ามันไม่ใช่แต่ว่าเออเราคบหากันเพราะว่าเราเอ็นดูกันจริงๆเราเกื้อกูลกันเราเอ็นดูกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุข เออ นะมันก็ เป็นสิ่งที่ดีอ่ะทุกคนกดติดตามช่องนี้ไป พูดแล้วก็กดติดตามช่องนี้ก่อนเลยไป หนึ่งพันห้าร้อย คนนะ กดติดตามช่องนี้ได้เลยจ้ะใจดีส่งของขวัญได้ปะ จะได้ไลฟ์ให้ดูกันบ่อยๆนะคะ คุยได้อะไรได้จอยๆไปเป็นการไลฟ์แบบจอยๆนะคะเป็นการไลฟ์แบบจอยๆกดติดตามแล้วก็คุยกันไป จอยๆแล้วกันนะไม่ได้มีเรื่องอะไรจะมาเมาท์มอยมาก ก็แค่เดินทางแล้วก็แบบเอ่อเข้าที่พักแล้วก็คุยหน่อย คุยกับ เอฟ ซี สักนิดนึงอะไรประมาณนี้ อืมให้มันแบบ อ่าขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะเนี่ยกุหลาบเลิศ อ๋อถึงว่าเป้าหมายมันไม่สำเร็จ ไม่เห็นไลฟ์นานเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะพี่ปกติไลฟ์ก็จะขายทุเรียนค่ะแต่ว่าแต่ว่า ตอนนี้ก็คือทุเรียนเริ่มหมดแล้วก็เริ่มทำความ